สนับสนุนโดย บริษัทเคนเซ่นปลอดภัยจากแบคทีเรีย ไวรัส เชื้อรา ด้วยอาร์เมอร์เอทเพื่อคนที่คุณรัก
กลับมากันต่อนะฮะกับช่วง
คันปากอยากเมาส์ค่ะ
คันปากอยากเมาส์นะคุณผู้ชมเห็นตรงหน้าเราเรียบร้อยแล้วนะก็คือผลิตภัณฑ์อาร์เมอร์เอกนะฮะกำจัดเชื้อทุกเชื้อเลยทีเดียวนะฮะวันณวันนี้เชื้ออะไรน่ากลัวที่สุด
โควิด สิบเก้า ค่ะแม่
นะคุณผู้ชมนะฮะต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับใครที่รักความสะอาดใครที่ต้องการความปลอดภัยนะฮะบ้านไหนที่มีเด็กมีคนแก่มีผู้ผู้ป่วยติดเตียงมีผู้สูงอายุนะฮะแล้วก็มีอีกหลากหลายหรือคนที่ไม่มีอะไรเลยเช่น ต้องการความสะอาดนะฮะแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะต้องอาบมือเองเท่านั้นคุณผู้ชมนะฮะ ตัวน้ำยาเนี่ยนำเข้ามาจากประเทศญี่ปุ่นนะฮะแล้วก็ตัวหัวฉีดเนี่ยนะฮะนำเข้ามาจากประเทศมาเลเซียถ้าคุณผู้ชมนะอยากจะให้บ้านโรงรถห้องครัวห้องน้ำหรือโรงงานของคุณผู้ชมสะอาดนะตัวนี้เอาอยู่นะฮะอาบมือเอกนะแต่วันนี้เรามีขนาดพกพามาให้ด้วยแอลกอฮอล์พ่นครั้งหนึ่งฉีดครั้งหนึ่งเช็ดครั้งหนึ่งสิบห้านาทีนาทีที่สิบหกตัวใครตัวมันแต่ตัวนี้พ่นครั้งเดียวอยู่ได้สามสิบวันนะคะคุณผู้ชมพ่นครั้งเดียวอยู่ทั้งสามสิบวันแต่ถ้าเกิดให้เราไปพ่นให้ที่โรงงานหรือบ้านคุณผู้ชมพ่นครั้งหนึ่งได้หนึ่งปีเต็มเลยทีเดียวนะฮะวันนี้มาแล้วพร้อมโปรโมชั่นพิเศษครับ
อืม ค่ะสำหรับ Armor เอท ขนาดเล็กอยู่ที่ หกสิบ มิลลิลิตร ราคา ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท หรือถ้าเป็นขนาดใหญ่ค่ะ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาท แต่สำหรับตอนนี้นะคะมีโปรโมชั่นสุดพิเศษเลย ถ้าคุณซื้อสินค้าครบ สามพัน บาท แถมฟรีทันทีหมอนฟ้าน่ารัก สนใจโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ สอง เก้า สาม หนึ่ง สาม เจ็ด ห้า ห้า ย้ำกันอีกรอบค่ะ ศูนย์ สอง เก้า สาม หนึ่ง สาม เจ็ด ห้า ห้า ค่ะ
ย้ำรอบที่สามนะฮะสินค้าขายดีนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมีจำนวนจำกัดนะฮะ topic วันนี้ของเราว่าอย่างไรครับ
ระหว่างตกงานกับโควิด สิบเก้า คุณจะเลือกอะไรดีคะ
เอ่อเลือกตกงานนะฮะเพราะว่าตกงานได้ตังค์รัฐบาลเลี้ยงหานะฮะ
<laughs> อ่าค่ะ
เช็คด่วนอย.ประกาศเพิกถอนแอลกอฮอล์เจลล้างมือ ยี่สิบสี่ แบรนด์นะฮะในท้องตลาดฮะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะทางเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยาค่ะ ก็ได้ลงนามประกาศเรื่องของการเพิกถอนใบรับจดแจ้งของผู้ที่เขาเนี่ยมีการผลิตแอลกอฮอล์เจลล้างมือจำนวน ยี่สิบสี่ รายการ เพราะว่ามีส่วนประกอบของแอลกอฮอล์ต่ำกว่าที่ประกาศของกระทรวงสาธารณสุขได้กำหนดเอาไว้ คือประกาศของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเขามีการกำหนดนะคะว่าให้แอลกอฮอล์เนี่ยถ้าเกิดว่าจะมาเป็นส่วนประกอบในส่วนของเจลล้างมือ จะต้องมีส่วนประกอบของแอลกอฮอล์มากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเขาก็เลยมีมติการประชุมให้ประกาศรายชื่อเครื่องสำอางที่ถูกเพิกถอนใบรับจดแจ้งให้เรียกเก็บคืน ยี่สิบสี่ รายการ ยี่สิบสี่ แบรนด์กันเลยนะคะ เพื่อเป็นการคุ้มครองผู้บริโภคค่ะ
อ่ะคุณผู้ชมนะอย่างที่บอกไว้นะแอลกอฮอล์ก็ไม่ได้หมายความว่าจะฆ่าเชื้อได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นเห็นอยู่ตรงหน้าแล้วนะฮะว่าคืออะไรนะฮะแอลกอฮอล์เนี่ยนะฮะต้องบอกไว้ก่อนว่าฉีดครั้งหนึ่งเช็ดครั้งหนึ่งมันอยู่ได้แค่ ยี่สิบอ่ะสิบห้า นาที แต่อาร์เมอร์เอของเราพ่นครั้งหนึ่งอยู่ได้อ่าสามสิบวันนะฮะคนละเรื่องกันนะฮะหลายคนบอกไม่เชื่อเรื่องของมึงนะฮะ
อ๋อ โอ้โห ค่ะ
ประประจวบเหมาะชัยสารนะฮะอดีตนักการเมืองชื่อดังเสียชีวิตนะฮะด้วยมะเร็งปอดนะฮะปิดตำนานนะฮะอะไรนะอี
<laughs> อีดี้อีสาน
อีดี้อีสานนะฮะ
ใช่ค่ะคุณต่อพงษ์ชัยศาสตร์อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขและอดีตสสอุดรธานีได้ออกมาโพสต์ข้อความและภาพของคุณพ่อก็คือคุณประจวบชัยศาสตร์ซึ่งท่านก็เป็นอดีตรัฐมนตรีหลายกระทรวงได้เสียชีวิตลงแล้วที่โรงพยาบาลศิริราชด้วยโรคมะเร็งปอดสำหรับคุณประจวบชัยศาสตร์ก็เป็นอดีตรัฐมนตรีหลายกระทรวงเป็นอดีตหัวหน้าพรรคเสรีธรรมจบคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เข้าสู่สนามการเมืองโดยการสมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุดรธานีหลายสมัยค่ะแล้วก็ได้รับการแต่งตั้งเป็นรัฐมนตรีครั้งแรกในรัฐบาลของพลเอกเปรมเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า
โอ้
ในตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ต่อมาได้รับแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีอีกหลายกระทรวงนอกจากนี้นะคะท่านยังเคยดำรงตำแหน่งสำคัญในพรรคการเมืองหลายพรรคเลยต่อมาในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ก็ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองเป็นเวลา ห้า ปี เนื่องจากว่าตอนนั้นเนี่ยเป็นกรรมการบริหารพรรคไทยรักไทยที่ถูกยุบในคดียุบพรรคการเมือง ด้วยความที่ท่านเนี่ยหน้าคล้ายกับอีดี้อามินเป็นอดีตผู้นำแห่งยูกันดา
อ๋อ รู้จักไหม
อ้าวหนูไม่รู้จักแต่เขาบอกว่าหน้าคล้ายอ่ะ
เป็นผู้นำเป็นผู้นำเผด็จการนะฮะของอูกันดา
ค่ะแม่
เป็นคนที่เริ่มจากคนจนไม่ใช่ท่านประจวบนะฮะอีบีอามีนเนี่ยนะฮะ
ค่ะ อีดี้อามิน
อีดีอามีนเนี่ยเป็นผู้นำเผด็จการเลยที่เขาเอามาทำหนังเรื่อง King Scotland
อ๋อ
ฆ่าหมด
ค่ะ
คนตอนที่อีดีอามีนครองอูกันดาเนี่ยคนตายไปเป็นล้านนะฮะ
อืม
คนที่ไม่เห็นด้วยคนที่เห็นต่างก็จะโดนฆ่าโดนเก็บหมดนะฮะ
อ๋อซึ่งคุณประจวบเนี่ยเขาบอกว่าหน้าคล้าย
หน้าคล้ายอีดีอามีนอุยตายแล้วจะดีใจหรือเสียใจดีหน้าคล้ายอีดีอามีน
ก็เลยได้ฉายา ก็เลยได้ฉายาอีดี้อีสานค่ะค่ะ
เออ อ๋อนะฮะอ่ะก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของท่านประจวบชัยสารด้วยเช่นเดียวกันนะฮะ
ค่ะ
ป้างนครินทร์กิ่งศักดิ์นะฮะร่วมส่งกำลังใจให้ทีมแพทย์ด้วยด้วยการส่งเพลงสุดซึ้งนะฮะหัวใจสีขาวค่ะ
ค่ะพี่ป้างนะคะก็เป็นศิลปินรุ่นใหญ่อีกคนหนึ่งที่ออกมาถ่ายทอดความรู้สึกขอบคุณบุคลากรทางการแพทย์ผ่านบทเพลงหัวใจสีขาวซึ่งเป็นเพลงใหม่ที่พี่ป้างเนี่ยเขาแต่งขึ้นมาค่ะเพื่อส่งมอบกำลังใจให้กับทีมแพทย์พยาบาลเพื่อขอบคุณทุกการเสียสละที่เป็นด่านหน้าแล้วก็เป็นที่พึ่งของหลายชีวิตแต่ว่าพี่ป้างเนี่ยไม่ได้ออกไปอัดที่ไหนไกลนะคะเพราะว่าพี่ป้างอัดเสียงจากห้องนอนเนี่ยแหละค่ะเขาบอกว่าเป็นเพลงที่ซาบซึ้งแล้วก็ดึงอารมณ์มากๆสามารถเข้าไปฟังกันได้แล้วค่ะใน YouTube ค่ะ
อ่านะฮะก็ติดตามกันด้วยได้เช่นเช่นเดียวกันนะคุณผู้ชมนะฮะนุ้ยสุจิรานะฮะเล่นตัวเองอะไรเล่นตัวเองเหรอโพสต์ภาพทำงานบ้านเพียบนะฮะศรีริต้าคืออะไรงง
ใช่ค่ะ คือก่อนหน้านี้เนี่ยคุณศรีริต้าเขาเคยออกมาโพสต์ภาพตอนที่อยู่บ้านว่าแบบเป็นแม่บ้านทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ซักพงซักผ้าแต่ว่าภาพแต่ละภาพที่ออกมาคือคุณศรีริต้าเขาดูสวยทุกมุมทุกอนูมากๆเลยทีนี้พี่นุ้ยสุจิราเนี่ยเขาก็เลยเอาบ้าง
อ่า อ่า อ๋อ
ลองถ่ายรูปบ้างเหมือนคุณศิริต้าแล้วก็เอาภาพมาเทียบกันบอกว่าโอ้โหภาพในสิ่งที่คิดกับสิ่งที่เป็นความเป็นจริงเนี่ยมันต่างกันมากเลยมันไม่เห็นจะสวยเหมือนคุณศิริต้าเลยก็เหมือนกับการเป็นการเล่นตัวเองหลายคนก็เลยออกมานะคะแสดงความคิดเห็นว่าเออพี่นุ้ยเป็นคนตลกดีเนาะอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะ เออนะฮะชาคริตแอนนะฮะเขาบอกว่าย้อนเล่านะฮะดราม่าก่อนแต่งงานนะฮะโดนถล่มเละนะฮะวันนี้ลุยปั๊มลูกคนที่สองแล้วฮะ
ค่ะสำหรับชาคริตแย้มนามนะคะก็ได้อดีตฉายาพระเอกไม้เลื้อยมาก่อนหน้านี้ก็ตอนนี้เนี่ยล่าสุดก็มีภรรยาแล้วก็เลยควงภรรยาคุณแอนภัทธิราไปออกรายการคุยแซ่บโชว์ออกมาเปิดชีวิตครอบครัวแล้วก็ย้อนเล่ากระแสดราม่าหลังจากที่ตอนนั้นเนี่ยประกาศแต่งงานก็มีข่าวเล่าลือดราม่าต่างๆนานาซึ่งคุณชาคริตเองก็ออกมาบอกว่าเรื่องของงานแต่งงานเนี่ยจริงๆมีการเตรียมมาพอสมควรก่อนหน้านี้แล้วแค่ตอนนั้นเนี่ยยังไม่ได้บอกใครอยากจะแต่งกันแบบเงียบๆแต่ว่าก็จะมีทั้งผู้หลักผู้ใหญ่เพื่อนฝูงที่เชิญมาเขารู้อยู่แล้วว่าต้องมางานแต่งงานแต่พอวันที่ข่าวมันออกมาเนี่ยมันใกล้กับวันที่แต่งมากๆก็เลยช็อกแล้วมันก็โดนกระแสค่อนข้างที่จะแรงทีนี้ทางด้านของภรรยาคุณชาคริตนะคะคุณแอนก็บอกว่าที่แรงสุดๆเนี่ยก็คือมีคนเนี่ยด่าครอบครัวว่าเลี้ยงลูกมายังไงให้ไปจับผู้ชายด้วยการที่ท้องคือมันเป็นคำที่แรงแล้วก็จี๊ดมากๆแต่สุดท้ายเนี่ยสิ่งที่ทำให้ผ่านมาได้ก็คือตัวสามีคุณชาคริตแล้วก็ครอบครัวทีนี้เนี่ยมันมีอยู่ประโยคนึงค่ะแม่ที่มีคนเขาพูดกันช่วงนั้นก็คือเป็นคำพูดที่บอกว่าถ้าไม่ท้องก็ไม่แต่งหรอกเพราะว่าคุณชาคริตเองเขาก็นะคะพอตัวเลยมีความเป็นคาสโนวาคุณชาคริตก็ออกมาตอบคำถามเรื่องนี้ก็บอกว่าไม่ได้คิดว่าจะจัดงานแต่งงานเลยด้วยซ้ำตอนแรกเพราะว่าก็เคยผ่านชีวิตการมีคู่มาก่อนหน้านี้แล้วแต่ว่าแฟนเนี่ยที่เคยมีมาก่อนหน้านี้มีคู่ใช้ชีวิตมาแล้วมันไม่ประสบความสำเร็จก็เลยทำให้มุมมองชีวิตเนี่ยมันเปลี่ยนไปรู้สึกว่าอยากโฟกัสที่ตัวเราดีกว่าอย่าไปโฟกัสในวงกว้างเรามีความสุขแค่ไหนก็อยากที่จะเป็นแบบนั้นบางคนแต่งงานอาจจะไม่อยากมีลูกก็ได้แต่การที่เรามีลูกเราอยากมีลูกไม่ใช่ว่าเราต้องแต่งหรือเปล่าแต่สุดท้ายมันก็เหมือนเป็นการจัดงานเลี้ยงเพื่อให้เกียรติกับทางครอบครัวเขาแล้วก็ครอบครัวของผมส่วนตอนนี้ก็
อ่า
plan ว่าจะมีลูกคนที่สองยืนยันว่าอยากมีแน่นอนครับ
อ่านะฮะก็มีไปได้เลยนะเพราะเขารวยนะคุณผู้ชมนะฮะ
<laughs>
พักกันสักครู่หนึ่งก่อนแต่ก่อนจะพักนะฮะอาร์เมอร์เอ็กรอแล้วคุณผู้ชมวันนี้มาพร้อมโปรโมชั่นพิเศษครับ
ค่ะสำหรับ Armor เอท ขนาดเล็ก หกสิบมิลลิลิตร ราคาอยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท หรือถ้าเป็นขนาดใหญ่ค่ะ สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาท แต่สำหรับตอนนี้มีโปรโมชั่นสุดพิเศษค่ะ ถ้าคุณซื้อสินค้าครบ สามพัน บาท แถมฟรีทันทีหมอนฟ้าน่ารัก สนใจโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ สอง เก้า สาม หนึ่ง สาม เจ็ด ห้า ห้า ย้ำกันอีกรอบค่ะ ศูนย์ สอง เก้า สาม หนึ่ง สาม เจ็ด ห้า ห้าค่ะ
นะฮะสินค้ามีจำนวนจำกัดนะเป็นสินค้าขายดีของแคนเซ่นเขานะครับคุณผู้ชมนะฮะไปพ่นที่บ้านก็จะดีอีกแบบหนึ่งนะฮะพ่นเองพกเองก็ดีอีกแบบหนึ่งคุณผู้ชมนะฮะอย่างที่บอกไว้แอลกอฮอล์ฉีดได้แค่สิบห้านาทีนะฮะฤทธิ์ก็ของเขาสิบห้านาทีนาทีที่สิบหกก็ตัวใครตัวมันแต่นี่พ่นครั้งหนึ่งได้สามสิบวันนะฮะเพราะฉะนั้นมันคุ้มอยู่แล้วนะฮะพักกันสักครู่หนึ่งก่อนเดี๋ยวช่วงหน้าสอนรามคุณผู้ชมลือหึงกันเยอะเลยในวงการบันเทิงนะว่าเลิกลากับติ๊กบิ๊กบราเธอร์แล้วเลิกกันแบบเงียบๆสาเหตุที่เลิกเพราะอะไรเลิกจริงหรือมั่วชัวร์หรือไม่ต้องติดตามกันครับ
ค่ะ โอ้ ค่ะ อืม อุ๊ย ค่ะ